สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อม เป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังเลขเด่นเลขดังมาวิเคราะห์ให้ท่าน เพื่อเป็นการบันเทิงในงวดนี้ วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวเลขเด็ดมาเล่าสู่กันฟังหัวข้อข่าว หญิงใบ้ออนทัวร์ขอเลขเด็ดพระจมน้ำจังหวัดตราด หญิงใบ้พาทุกคนนะครับออนทัวร์ไปหาโชคลาภและเลขเด็ดจากพระจมน้ำหรือ พระพุทธสิริภูวดลมงคลชัยที่จังหวัดตราด เพราะในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาพระพุทธรูปองค์นี้เป็นพระพุทธรูปที่ได้รับการกล่าวถึงมากที่สุด เนื่องจากเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่โตแต่กลับไปตั้งอยู่ในพื้นที่ถูกน้ำท่วม ถึงนั่งจมน้ำอยู่นานนับปี และก่อนหน้าผู้คนก็ไม่สามารถเดินทางไปกราบไหว้ได้ มีเพียงการเดินทางด้วยทางเรือเท่านั้น ถึงจะไปถึงที่ตั้งของพระจมน้ำได้ ซึ่งที่มาที่เรียกว่าพระจมน้ำนั่นเอง เราก็จะไปรู้จักพระจมน้ำจังหวัดตราดพร้อมๆกัน พระจมน้ำมีชื่อเรียกว่าพระพุทธสิริภูวดลมงคลชัยเป็นพระพุทธรูปสูงกว่าห้านิ้ว ที่อยู่ในน้ำกลางอ่างเก็บน้ำ เขาระกำตำบลหนองสโหนอำเภอเมืองจังหวัดตราด ที่ผ่านมาผู้คนต่างไม่สามารถเดินทางไปกราบไหว้ ได้ทางรถเพราะต้องเรือไปทางเรืออย่างเดียว จนถึงฤดูกาลน้ำลดก็ยังไปกราบไหว้ไม่ได้เช่นกัน เพราะถนนหนทางที่เข้าไปใกล้จะพระจะจมน้ำมาก ที่สุดเป็นพื้นที่ของชาวบ้าน แต่ล่าสุดได้มีการทำถนนเพื่อให้รถยนต์ สามารถเดินทางเข้าไปได้ แต่เส้นทางที่หญิงใบ้ไปสัมผัสก็ยังไม่ได้ลาดยาง ใครจะเข้าไปก็ต้องขับด้วยความระมัดระวัง จากประวัตินะครับ พระจมน้ำนะครับ ในอดีตเป็นที่ตั้ง พระพุทธสิริภูวดลมงคลชัย เคยเป็นที่ตั้งของสำนักสงฆ์เขาระกำมาก่อน เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเกือบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา มีพระธุดงค์รูปหนึ่งเดินทางบริเวณอ่างเก็บน้ำเขาระกัน จึงขอใช้พื้นที่ดังกล่าวทำเป็นที่พำนักสงฆ์ ต่อมาชาวบ้านในละแวกดังกล่าวรู้สึกเลื่อมใสศรัทธา จึงได้มาทำบุญกับพระธุดงค์รูปนี้ตลอด ทั้งยังชาวมอญที่อาศัยอยู่พื้นที่ยังชอบทำการทำบุญเป็นอย่างมาก จึงคิดที่เริ่มสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ขึ้นมา ขณะที่ชาวบ้านก็เรียกสถานที่พระ สงฆ์แห่งนี้ว่าสำนักสงฆ์เขาระกำ ต่อมาในเวลาต่อมาทางกรมชลประทานเห็น ความต้องการใช้น้ำของชาวบ้านมากขึ้น เนื่องจากหลายพื้นที่เริ่มขาดแคลนน้ำจึงได้ขยายพื้นที่กักเก็บน้ำออกไป ทำให้เกิดน้ำท่วมบริเวณสำนักเขา ระกำกุฏิและสารวัตรพร้อมกับพื้นที่ทำการเกษตรที่เป็นไร่และสวนของชาวบ้านด้วย ทำให้พระพุทธรูปสิริ ภูวดลมงคลชัยจมน้ำตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาและทำให้สำนักสงฆ์เขาระกำเป็นสำนักร้างในที่สุด น้ำมากพระจมน้ำ น้ำลดพระผุดอ่าอย่างไรก็ตาม ในฤดูที่น้ำมากพระพุทธรูปก็จะถูกน้ำท่วมจนเกือบมิด เมื่อถึงช่วงที่น้ำลดเหมือนในช่วงเวลานี้เราจะได้เห็น องค์พระพุทธรูปที่สูงกว่า ห้า เมตรชัดเจน หากใครอยากเดินทางไปกราบไหว้แนะนำให้ไปช่วงนี้ และที่สำคัญที่นี่ขออะไรก็ได้ หลายคนก็บนบานขอจนประสบความสำเร็จ และกลับมาแก้บนโดยมากมาย โดยเฉพาะกับโชคลาภเช่นงวดที่แล้วก็มีคนนำไข่ต้มกลับมาแก้บนด้วย จากเลขที่เห็นนะครับ ชาวบ้านเห็นชัดๆบอกว่าเลขงวดนี้นะครับที่ได้ เจ็ดสามสอง กับ ศูนย์เก้าศูนย์ นะครับ อันนี้ก็เอาไว้เป็นแนวทางในการรับชมรับฟังนะครับ อ่าหากพี่น้องท่านใดนะครับ ชอบการรายงานข่าวสไตล์บ่าวต้อม ชอบข่าวที่บ่าวป้อมนะครับนำมานำเสนอ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆต่อไปขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยรัฐมาที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในคลิปต่อไปสวัสดีครับ